วันนี้เราต้องอยู่ ด้วยกันแบบ smart หมายความว่าพวกเราที่นั่งอยู่ในณห้องนี้ เป็นผู้นำในองค์กรแล้ว นับจากนาทีนี้ไปจนถึงวันทำงานจนถึงการใช้ชีวิตจริงจนถึงการใช้ วิถีในการทำงานจริงเราต้อง smart เราต้องเก่ง เพราะในฐานะหัวหน้างานเนี่ยเราต้องเก่งเราไม่เก่งไม่ได้เพราะว่าบริษัทไว้เนื้อเชื่อใจเราแล้วให้เราเป็นหัวหน้างานดังนั้นหัวหน้างานต้อง เก่ง หัวหน้างานต้อง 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 อืม เจ้านายไว้ใจเราแล้วนะ วันนี้ต้อง smart แล้ว นะครับใครที่ยัง เอ่อ เกียร์ว่างๆอยู่หรือทำงานแบบไม่รู้จะไปอย่างไรไม่รู้ทิศทางอย่างไรต้องไม่ได้แล้ว ต้อง smart วันนี้จะสอนเคล็ดลับวิธีการทำยังไงให้ smart นะครับต้องเก่งต้องเจ๋ง นะครับหัวข้อเนี้ยผมคิดเองผู้นำเก่งต้องเจ๋งอะไร